นะ
หมัด
จับตาดูให้ดีนะ
แล้วก็ศอกโอ้โหอ้าว
แม่ สับศอกสับฟื้นห้ามาสิ
โอ้ คืนอ้าว
เด่นโพฟื้นแล้ว
โอ้ เอาแล้ว
ฟื้นแล้ว
เอาละ
บวกกันโลด
เอาคืน
อ้าวโดนเหมือนกันครับอ้าว
ศอกเอา เอา
อ้าวคนละนัด
เอาต่างฝ่ายต่างโดน
คนละนัดเอ้าต่างฝ่ายต่างโดนนะ
ต่างฝ่ายโดนคนละนัด คนละนัดคนละนัด
จบแบบไหนจบแบบไหนโอ้ยเพิ่งเห็นนะ
ต้องนับทั้งคู่
เพิ่งเห็นนะครับ
ต้องนับทั้งคู่
เพิ่งเห็นนะครับแบบนี้นะ
ต้องนับทั้งคู่ใครลุกก่อน
เอาใครลุกก่อน
ใครลุกก่อนฮะ
ใครลุกก่อน
ใครลุกก่อน
โอ้
อ่า
เจ้าพระคุณลุงช่อง
เราเพิ่งเห็น
เจ้าพระคุณลุงช่อง
โอ้โหต่างฝ่ายต่างโดน
ปรากฏใหม่ปรากฏการณ์ใหม่ของวงการมวยภูทร
โอ้โหพี่น้อง
โอ้ย
สุดยอดมากครับ สุดยอดมากครับ
ภาพประทับใจจริงๆครับสะใจไหมครับท่านผู้ชมถ้าสะใจขอเสียงปรบมือหนะครับปรบมือหนะครับ
โดนทั้งคู่ครับโดนทั้งคู่
โอ้โห
แต่คนที่ยืนขึ้นมาก่อน ยืนอยู่ได้นั่นแหละคือผู้ชนะครับ โอ้โหทีมงานกองเชียร์ของก้องนภา
นี่แหละครับที่บอกว่าชีวิตคิด
สีมงคลครับ
อ่
บวกนะฮะ
ฝ่ายชนะเด่นแดนโพครับ
า โอ้โหเด่นนาโพนี่พยายามจะสวนในศอกครับ
หายากครับภาพแบบนี้ครับ
แต่ทางอ่าด้านของก้องนภาก็มีสวนในศอกครับแต่ก็จังหวะที่ต่างฝ่ายต่างโดน
ก้องนภาศรีมงคลผู้ชนะครับลุกขึ้นมาได้ครับ ฝ่ายชนะครับ
นะครับ เด่นนาโพนี่ก็ไม่ฟื้นครับ
นี่เด่นนาโพครับไม่ฝืนครับเด่นนาโพลุกมาได้ครับ
นี่ครับดูครับดูภาพช้า
ดูครับแม่
ดูภาพช้า
โดนยังไงครับโดนยังไงเอาลนลนก่อนนะครับตอนนี้นะอ่
โพครับ
โอ้
า
ศอกศอกขาก่อนครับ จากนั้นก้องนภาศอกอ้าวสวนกันเดนโฮก็สวนสวนที่ศอกขวาต่างคนต่างโดนครับ
เออ
โดนต่างคนต่างโดนที่ภาพช้าสวยๆโอ้โหครับ
นี่ครับ นี่ภาพช้า
สุดท้ายครับ ทางด้านของก้องนภานะครับศรีมงคล ลูกหลานจากกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเป็นฝ่ายชนะนกนะครับแหมต่างฝ่ายต่างโดน โดนต่อโดนอ่าครับรุ่งสยาครับ.